สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะจ๊ะ มื้อนี้นะ ตะวันลับฟ้า อยู่สวนเนาะจ้ะ สวนแตงร้านนะ บรรยากาศยามมื้อแลง พาชมสวนยามมื้อแลง เพิ่งเก็บแตงแล้วพี่น้อง บรรยากาศแบบค่ำๆสลัวสลัวมีหอเสียงนกฮ้องพี่น้องโอ้ยเสียงนก นกบินเข้ารัง นกเพิ่นพากันส่วนกันกลับบ้านนะมันค่ำแล้ว นกส่วนกันว่า กลับบ้านกลับบ้านพวกเราค่ำแล้ว เดี๋ยวเราก็สิกลับบ้านคือนกเนาะจ้า ช่วงนี้พี่ฟ้าปลูก เก็บแตงเนาะบ่แม่นปลูก เก็บแตง เก็บแตงก็เลย มีแต่คลิปแตงเด้อค่ะ ช่วงนี้เนาะบ่ได้ไปไสเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโรคระบาดไปไหนไม่ค่อยได้ แต่ยังไงก็ตามก็คือสิมีการเดินทางอีกอยู่บรรยากาศนะจ๊ะบรรยากาศสลัวสลัวกับการเก็บแตงตอนค่ำๆนี่แตงน้อย แตงลูกเล็กๆบรรยากาศค่ำๆอยู่ที่สวนนะเพื่อนๆ พามาชมบรรยากาศน้ำเนาะ ช่วงนี้อาจจะไปเยี่ยมเยือนพี่เพื่อนๆซ่าในจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ รอนิดนึง รอสักนิดหนึ่งเพราะว่าโทรศัพท์พี่ฟ้ามีปัญหาหน่อยหนึ่งนะคะ แต่จังใดก็ตามก็ไปหาเพื่อนๆเหมือนเดิมนะจ๊ะ แต่อาจจะช้าหน่อยพามาเบิงตะวันลับฟ้าเนาะเพื่อนๆ ที่จริงเนาะพระอาทิตย์น่ะเขาบอกว่ามันมีดวงเดียว แต่ว่ามันไปตกอยู่ไสเนาะ มันงามงาม ชอบความงามพระอาทิตย์ของตอนช่วงตกตะวันตกดิน ขอบคุณนะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังและให้กำลังใจด้วยดีเสมอมา ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ฟ้าด้วยนะจ๊ะ